สวัสดีครับ มาพบกับผมนิกิจากช่อง KUMA Review นะครับ วันนี้เรามารีวิวของใหญ่กันนะครับผมหนึ่งต่อหกสิบ Perfect Grade ตัวแรกนะครับ RX-78 2 GUNDAM ครับผม อ่า มาถึงขั้นต้นเลยเนี่ย ไอตัว GUNDAM ตัว Perfect Grade ตัวนี้นี่มันเป็นซีรีส์ มันเป็นตัวแรกของซีรีส์ Perfect Grade นะครับผมออกมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดแปด ก็ประมาณกี่ปีวะสิบกว่าปีมาแล้วล่ะ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็คืออันแรกเนี่ย Perfect Grade เนี่ยมันจะมีตัวรายละเอียด detail มากกว่าชาวบ้านเขานะครับผมก็คือจะสามารถเปิดพวก inner เกราะอะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็แสดงภาพเปิดเกราะให้ดูก่อน แต่ความจริงมันเปิดได้มากกว่านี้นะครับ มันจะมีพวก เฟรมแขนพวกนี้ที่มันเปิดได้แต่ว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คอเสียเลย <laughs> อุ้ย ครับผม โอเค เสร็จปั๊บ ขอปิดก่อนแล้วกัน ขอเก็บเกาะก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดหัวปึ๊บ อยากข้างๆ เรียบร้อยครับ จะเห็นว่าไอ้เจ็ดแปดสองตัวนี้รู้สึกว่าจะป้อมๆกว่าชาวบ้านเขานะครับผม อาวุธที่มีให้ก็คือมีไรเฟิลกับโล่นะครับผม แล้วก็ beam saber นะครับ ปกตินะครับผม จุดขยับนะครับผมก็โอเคครับ สามร้อยแปดสิบ อ่างอแขนได้ปกตินะครับผมก็จะเห็นตัวโช้คไฮดรอลิกนะครับ ข้างๆ ข้างใน inner frame ของมันนะครับผม ด้านขาก็เหมือนกันครับผม ส่วนมากนี่จะเน้นไปทางด้านของระบบกลไก รวมไปละโล่ ปึ๊บ กลไกนะครับผมปึ๊บ เสร็จปั๊บ ไอตัวนี้มันดีกว่าชาวบ้านอย่างไง ไม่รู้สิ แต่ผมเห็นว่ามันมีสปริงอยู่ที่เท้ามันเนี่ย เพื่ออะไรไม่รู้นะ ลองกดดู ขย่มได้อะ
คือ มีคายาบ้าอยู่
แล้วไอ้สปริงนี่มันเป็นข้อเสียแบบอย่างหนักเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาเราจะจัดทงจัดท่าอะไรพวกนี้สปริงนะมันค่อนข้าง
คือจัด action ยากนะ
อืม ยืนธรรมดามันจะยบยั่วไปยังไงชอบกลนะครับผม
อืม คือตอนดีไซน์คนดีไซน์ก็ไม่รู้นะเขาจะโชว์เรื่องเทคโนโลยีแต่ว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงว่า เวลาเอามา
อ่าใช่ครับผม
ทำ action แล้วมันมันจะลำบาก
โอเค ส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดของซีรีส์ของไอตัวนี้ก็คือ ของเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว มันมี จะเรียกว่าอะไรดี ขอทอดมันแล้วกัน มันมีชิ้นส่วนอยู่ประมาณสี่ชิ้นเนี่ย ที่เป็นพลาสติกฉีดเข้ามาเลยเหมือน อ่า
เอาเข้ามาใกล้กล้องนะ อ่า
ไอชิ้นส่วนพวกเนี้ยจะเป็นพลาสติกฉีดสำเร็จรูปเข้ามาเลยนะครับผม ทั้งแผงเนี่ย เหมือนกับพวกโครงในของพวก อาร์ จี อะครับผม
อืม
ก็คือเทคนิคเมื่อ สิบแปด สิบ กว่าปีที่แล้ว มีแล้วครับผม
อืม
ผมว่ามาตอนแรกก็ไม่รู้อะไรพอเปิดมาเอ้ยแม่งแจ๋วอะของมันดีจริงประมาณนี้นะครับผม
อืม
นะครับ มันยังไงก็คือ มันจะเป็นเหมือนไฮดรอลิก เล็กๆอะครับ นิดๆนะฮะ เห็นไหมครับผม กดเข้ากดออกนิดหน่อย นี่ครับ ข้างหลังปึ๊บ
คือว่าเป็นพลาสติกที่แบบอ่าทางโรงงานเขาฉีดขึ้นรูปขึ้นมาเลย
ใช่ครับผม
อ่า
คือตอนแรกที่ผมดูในพวกรีวิวต่างๆเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมีไอตัวนี้อยู่อะ ผมนึกว่า ทางบันไดเนี่ยเพิ่งทำมาได้สักไม่กี่ปีนี่เองสำหรับพวกซีรีส์ อ่าเรียวเกตนะครับผม หรือว่าถ้าที่เห็นจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกอ่าอะไรอะ
อืม
เป็นพวกมือครับผมที่มือสำเร็จนะครับผม ของพวก Master Grade บางตัวครับผม ครับ มาจุดเสียอีกจุดหนึ่งของซีรีส์นี้เนี่ย มันจะมีช่วงเฟรมที่สามารถสไลด์ออกมาได้ แล้วก็เป็นอ่า กลไกของมันออกแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม พวกเกาะพวกนี้ครับผม มันสไลด์ออกมาลำบาก คุณแค่เปิดยากอะ
อืม
ปึ๊บ ไม่ออกมาเห็นไหม
อืม
ถ้าเป็นแบบตัวอื่นแบบเนี้ยปึ๊บ เหมือนกันครับเพราะมันกลไกเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะโอเคปึ๊บ ดูดี หรือไม่ก็จะเป็นแบบช่วงแขนนะครับผม อันนี้ครับ เปิดมาโอเค กลไกสมบูรณ์สวยงามครับ แต่กลไกนี่ไอ้ตรงข้างๆเนี่ย ไอ้ที่เป็นกลไกแบบเนี้ย รู้สึกว่าจะเลวหมดทุกทุกทุกส่วนนะ แกะไม่ค่อยออกครับผม
อืม อันนี้ขยับแล้วเฟรมสไลด์ป่ะ
ขยับแล้วเฟรมสไลด์ไหม สไลด์ครับผม ก็ สไลด์ สไลด์แค่ไอ้นี่นะ
อ่า
สไลด์แค่ตัว
อ๋อ
เฟรมศอกอะ
อ่าอ่า
ปึ๊บ
อ่า
เท่านี้ ส่วนมากตัวนี้มันจะเน้นโชว์ของไฮดรอลิกอะครับผม โอเคมา ส่วนข้างในกัน ไอตัวนี้คีบแผงระบายลมสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะ ถ้าเป็น Master Grade นี่จะปรับไม่ได้นะครับผม ปิดแล้วปิดเลย ลำบากหน่อย
เออ อ่ะเอาเป็นว่ามันมันมันปรับได้
โอเค อ่ะ มันปรับได้
โอเค ตรงไหนอีก
ปึ๊บ cockpit ปกติครับผมจะแถมตัว cockpit ที่เป็นอะไรอะ machine มาที่มันไม่ใช่ตัว core fighter นะครับ แยกมาต่างหากให้นะครับ สองอันปึ๊บ
อืม
ส่วน cockpit นี่ก็มีพิเศษกับชาวบ้านเขาหน่อยก็คือ สามารถเลื่อนสไลด์ประตูด้านล่างเปิดได้ ขึ้นสิ อันนี้ครับผม
อืม
นิดนึง
ในการ์ตูนมันเปิดได้อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ ไอการ์ตูนพวกไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะ
อืม
พวกเปิดในนี่อย่างเดียวเลย ปึ๊บ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผม ใกล้เคียงกับของเดิม ส่วนโล่ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะสไลด์เฟรมเก็บไว้เก็บปืนนะครับผม
ไปเก็บปืน บีมไรเฟิล
ปืนก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก สามารถหัก หักได้นี่วะถ้าจำไม่ผิด
ใช่มาว่ะ
เอ้ย หักได้
เอาหักหักได้ไอ้เหี้ยหักเปาะ
โอเค <laughs> เรียบร้อยปึ๊บ อ่า มาดู booster หน่อย booster ผมก็ค่อยชอบค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันนะปึ๊บ เปิด inner ออกมาข้างใน ก็มีเท่านี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน thruster ของ GUNDAM ตัวนี้มีทั้งหมด หก อัน พูดง่ายๆคือ thruster ข้างหลังสองอันแล้วตรงฝ่าเท้าอีก
อีกสี่
สี่ครับ บินได้ไงวะ
เออ
<laughs> อย่าพูดถึงความจริง
ไม่มันมันอยู่บนอวกาศมันแค่ใช้แดชเฉยๆไง
อ๋อ
อยู่บนโลกมันก็เกาะไอไอยานนั่นน่ะ
ก็ ก็รู้สึกว่ากระโดดได้แม่งโคตรสูงเลยนะ โอเค มาดูโล่กันบ้างเนี่ย โล่แตกต่างกับชาวบ้านเขาก็คือที่เห็นชัดๆเลยเนี่ย มันมีมือจับไอ้ตรงข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ส่วนมากตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่ทำมา จะไม่มีพูดง่ายๆไอ้ตัวเนี่ย
อืม
ปึ๊บเสร็จโล่ไม่มีอะไรมากครับ สไลด์ไปสไลด์มาได้ปกติ แล้วก็ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ปิดได้
อ๋อ
พกปิดได้ครับ ไว้ตรงนี้ก็เป็น
เอาไว้ส่องดูฮะ
ใช่ ไว้ส่องดูครับ ซึ่งโล่มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ส่องทำไม อ่ะ อย่าไปว่าดีไซน์เขาเลย <laughs> โอเค แล้วก็จะมีจุด
พูดถึงยานหน่อยไหม
พูดถึงยานหน่อยไหมอ๋อครับผม
เออ นี่นะ
คอไฟเตอร์ครับ
เออ
อ่า ที่แปลกกับ อ่า ชาวบ้านเขาก็คือ จะมี เรียกว่าอะไรอะ port missile อยู่ครับผม
คือปกติปกติไม่มีใช่ไหม
ปกติตัวนี้จะไม่มีครับผม
อืมก็คือเก็บปีกได้ปกติถ้าของเรียวเกต
เก็บปีกปุ๊บ
อืมจริงๆก็คล้ายๆ เอ็ม จี แหละใช่ไหม
นะคะ เอ็ม จี
แต่อันนี้มันใหญ่กว่ามัน detail มันเลยเยอะกว่า
แต่ว่าอย่าลืมเรื่องระยะเวลาด้วยครับ สิบกว่าปี ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดแปด พวกทำได้ขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ย Master Grade มันออกมาก่อนปะ
Master Grade ออกมาก่อนครับผม ออกมาก่อนประมาณสัก สองสาม ปี ไม่เกินฮะ สองสาม ปีมั้งครับผม เพราะว่า Master Grade ตัวแรกจะเป็น
อืม
ไอ เจ็ดแปดสอง เหมือนกันครับ เวอร์แรกครับ แล้วก็ออกมาได้ประมาณ สองสาม ปีหรือ ห้า ปีเนี่ยแหละ แล้วค่อยมาออก
อืม
Perfect Grade ตามครับผม Perfect Grade ตอนแรกผมก็ไม่เคยสนใจเท่าไหร่หรอก เปลืองเนื้อที่แต่ว่าตัวนี้ได้มาถูก ก็ว่ากันไป ครับ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวมารีวิว Inner Frame กับการเคลื่อนไหวแล้วกันนะครับผม ครับ หลังจากที่เราปูยี่ปูยำถอดเกราะของ Perfect Grade ไอ เจ็ดแปดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเห็น Inner Line นะครับ โครงในของมันนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม เริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่หัวไหล่กันดีกว่า อ่ะ ตัวชิ้นส่วนนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นตัวพลาสติกฉีดสำเร็จของมันนะครับผม ตึ๊ดๆ ขึ้นออกขึ้นออก เป็นเหมือนไฮดรอลิกนะครับผม แล้วก็ตัวข้างในนี้นะครับผมก็จะสามารถขยับได้หน่อยนึงนะครับผม
อืม
สีน้ำเงินข้างในนะครับ เสร็จ สามารถกางแขนได้ เก้าสิบ องศานะครับผมติด โอเค ที่เหลือก็คือหมุนปกติครับผม เพราะว่า หลุดไปแล้ว ไม่เป็นไร ถอดออกเลยแล้วกัน
เหล็กเหล็กข้างหนึ่งเอ๊ะ
เหลือข้างนึง โอเคครับผมก็คือหมุนได้ปกตินะครับ ขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่าขอบเขตก็จะค่อนข้างจำกัดหน่อย แล้วก็ตัวโครงก็ออกได้ปึ๊บ
เอา ออกไปเออ
เรียบร้อย ปึ๊บเสร็จ
ก็คือนี่เดี๋ยวถ่ายชิ้นส่วนให้ดู <laughs> นี่อันนี้คือชิ้นส่วน ที่ cast off ออกมา <laughs> ใช้คำว่า cast off นะครับ
โอเค เสร็จปั๊บ ผมลืมอธิบายไปหน่อยหนึ่งก็คือไอตัวกระโปรงเนี่ยของไอเจ็ดแปดสองเนี่ย สามารถ ไอ้นี่ได้
เจโด
ไม่นะ ไม่เป็นไร
นี่มันรายการทำลายกันพาหรือเปล่าครับ
เย็ดแค่
นี่มันพังพังพัง
โอเค เอาใหม่ อย่าลืมนะครับ กันพานี่มากับความอ่อนแอนะครับผม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสั่งคัดปุ๊บ
ครับ อ่ะ เรามาลองดู อ่า ตรงกระโปรงกันนะครับ กระโปรงเนี่ยมันจะสามารถมีลูกเล่นเปิดได้นะครับผม เมื่อกี้ผมลืมแสดงให้ดู ปึ๊บ แล้วก็เปิดแผงข้างในมา โอเคครับ มาส่วนที่เจ๋งๆของกันพาร์ทตัวนี้กันเลยดีกว่า ก็คือ ท่อนขาครับผม
ต้นขา
ครับ เพราะว่าส่วนขานี่
ทีเด็ดเหรอ
inner เป็นอะไรที่ทีเด็ดมากครับผม ดูอีกครั้งครับ ปึ๊บ สไลด์นะครับผม ถอดออกมาเลย สไลด์นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมา สไลด์ตามนะครับผม แล้วก็ข้างๆนะครับ ปึ๊บ inner ข้างในไฮดรอลิกสองข้างนะครับ ยังไม่พอครับผม มีไฮดรอลิกตรงตีนอีกครับ สรุปว่ามีไฮดรอลิกทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดนะครับผม สำหรับตัวนี้ เสียดายที่ว่าเกาะไม่ได้สไลด์ตามเหมือนพวกเรียวเกต แต่ว่า
แต่เร็วเกตสไลด์มันก็หลุดนะ มันไม่สไลด์ก็เหมือนกันนะ
อ่า ครับผม เสร็จปั๊บ อย่างที่บอกกัน พบมีโช้คอัพนะครับ ดึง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  คือ จะเห็นว่ามีโช้คอัพนะ แต่ว่าทำมาทำไมอ่ะ
ก็ทำให้รู้ว่ามีไง
มัน มันไม่มั่นคงอ่ะ
โอเค เราข้ามเรื่องส้นตีนไป
ข้ามเรื่อง
ประมาณนี้นี่คือ
ไป
ทำลายอะไรเงี้ย Shining Finger
อืม ครับผม ก็จุดอ่อนของตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ body นะครับผม body ตัวเนี่ย มันค่อนข้างจะเปราะเล็กน้อย ไม่เล็กหรอก แต่ว่าพอพอเสียบลงล็อกมันปั๊บเนี่ย มันก็เป็นปกติครับผม กับจุดอ่อนอย่างที่สองเนี่ยก็คือกลไก slide frame ของมันนะครับผม slide frame เนี่ย ไอ้พวกเนี่ย มันไม่สไลด์ตามไม่ได้
อ๋อ มันต้องดึงออกมาใช่ไหม
เออ มันต้องดึงออกมาแล้วก็เอาเกาะมาใส่แล้วเวลาเอาเกาะมาใส่เสร็จ
หาไม่เจอดิ หาไม่เจอ
ไอ้เจอไฟ
แม่ <laughs> งเจอเว้ย
ปึ๊บพอเวลาใส่เสร็จพวกแม่งกลับเข้าที่เดิม What the fuck
อ๋อคือติดไปปุ๊บ
อ๋อ
มึงก็ดันกลับให้กู
อ่าใช่
ก็เอาจริงๆนะ ถ้าถ้าไม่คิดจะรื้อเยอะขนาดเนี้ย ก็เอายูฮูแต้มแต้มมันหน่อยหนึ่งให้มันพออยู่
จะดีเหรอ
ยูฮูเองมันไม่ใช่กาวตาช้างไงมันเป็นยูฮูอ่ะ มันเป็นแบบพอแห้งแล้วมันก็ดึงออกได้ เออ น่าจะพอช่วยได้นะ
ครับผม ปึ๊บ มันมีคำถามว่าเปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้ครับผมแต่ว่าผมไม่มีตังค์ซื้อถ่านนะครับ
<laughs> เราจนขนาดเราไม่มีตังค์ซื้อถ่านใส่ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผมมันจะ ถ่าน
เป็นถ่านก้อนเล็กอะถ่านใส่นาฬิกา
ใช่ครับผมเนี่ยตรงนี้ครับผมต้องถอดต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับเพื่อความไอ้นี่เพราะว่าผมก็โง่
อืม อืม
นั่งยัดนั่งยัดต้องนานประมาณห้านาทียัดไม่เข้าครับผมต้องถอดน็อตออกมาก่อนนะครับปึ๊บเรียบร้อย
หา ก็คือมีไฟเขียวๆที่ตา
มีไฟเขียวที่ตานะครับผม
อ่าแค่นั้น อืม โอเค มีอะไรอีกปะ
มีอะไรไหม โอเคเดี๋ยวมีคำถามคนอาจจะมีคำถามตัวยานเนี่ยสามารถใช้แทนได้ไหมสามารถใช้แทนกันได้นะครับผมดึงออกมาปึ๊บ อันนี้เป็น inner ข้างในของมัน เป็น detail ของมันนะครับปึ๊บแล้วก็แปลงร่าง เหมือนปกติครับ
ก็คือมันจะเหมือนกัน อืม
แต่ไม่ปกติก็คือต้องดึงไอ้นี่ออกนะ
อ๋อ ดึง booster ข้างหลังออกเพื่อให้มันเป็นเดือยเหรอ
เอ้ยไม่ไม่ต้องดึงดีกว่าใช่
ไม่ต้องเหรอ อ๋อ
เสียบไปได้เลยนะ
อ๋อ ทรงมันก็จะเหมือนกันอย่างนี้
ทรงเหมือนกันครับผมก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น inner frame ข้างในอะครับผม
อืมอ๋อมันก็จะเหมือนกัน โอเค
เหมือนกันนะ เสียบกัน อึ๊บ ต้องฝืนหน่อย
อืม
อะไรร่วง
ลักษณะจะพังนะ
เฮ้ย
ดูทรงแล้วน่าจะพัง
GUNDAM รายละเอียดมันเยอะ
เราทำคลิปเลียนแบบเฟสเฟ่ไหมเฟสเฟ่พังอันนี้เรากันพาพัง
อืม
<laughs> เป็นเป็นช่วงใหม่ <laughs> โอเค
ไม่ดีมั้งครับผม ครับสำหรับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับข้อเสียมีอยู่ประมาณสามอย่างนะครับผมแต่ข้อดีของมันก็คือ ตัวใหญ่ครับ เทคโนโลยีก็ถือว่า
ผมว่าสวยดีนะ ก็ถือเวลาแบบโชว์เรื่องเกาะยืดออกมาตามตามกล่องอะตามหน้ากล่องมันอะ
มัน หน้ากล่องมันเหรอหน้ากล่องมันเป็นสีฟ้าแล้วเขียนอะไรให้เจ็ดแปดสองเนี่ยนะ
เออ เอาเหรอ เอ๊ะทำไมเหมือนเคยเห็นที่มันเป็นแบบโชว์
ครับผม อ่าอันนั้นน่าจะเป็นพวกอ่าไอ้นี่มากกว่าครับผมภาพที่เขาถ่ายมาแต่หน้ากล่องของมันก็คือกล่องล้นๆแล้วเขียน GUNDAM ไอ เจ็ดแปดสองครับผมสีน้ำเงินสีฟ้า
โอเค ก็เท่านี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปเลย <laughs> ช่วงนี้ขี้เกียจอัพมากเลย <laughs> อ่ะ
โอเคครับผมครับยังไงก็ติดตามชมกับช่องอะไรนะ KUMA Review ด้วยนะครับผม
เห็นไหมพิธีกรแม่งจำชื่อช่องไม่ได้เลย
ครับ
มันไม่ได้ทำนาน โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ